อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวกระบี่คือศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามัน ซึ่งประกอบไปด้วยพิพิธภัณฑ์ลูกปัดโบราณ ลูกปัดคลองท่อมที่มีอายุมากกว่า 2,000 ปี งานศิลปะของศิลปินแห่งชาติของไทย และศิลปินนานาชาติอีกมากมาย จากความคิดเล็กๆ ที่เราอยากให้กระบี่เป็นเมืองศิลปะ จนวันนี้กระบี่ถูกยกย่องให้เป็น1 ใน 3ของเมืองศิลปะของระดับประเทศ และได้รับเลือกให้มีการจัดงานเทศกาลศิลปะไทยแลนด์เบนนาเล่เป็นครั้งแรกของประเทศไทย โดยภายในงานมีศิลปินจากทั่วโลกกว่า100ชีวิตเข้ามาร่วมสร้างสรรค์ผลงาน สร้างคุณค่าและชื่อเสียงให้กับชาวกระบี่บ้านเรา จนในปัจจุบันมีผลงานศิลปะหลายชิ้นที่ได้รับการนิยมเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นเรายังมีนโยบายที่จะสร้างอาคารหอศิลป์ 5 ชั้น และโครงการการเรียนรู้ธรรมชาติวิทยาอันดามัน โครงการศูนย์การเรียนรู้นิทัศน์อารยธรรมเมืองกระบี่ เพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นได้เข้าชม และให้เด็กเยาวชนนั้นที่สนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ครับ